ใช่บ้านใหญ่พอสมควรเลยก็คือเดือนกรกฎาถึงจะใช้เล่น story ได้ แล้วก็ มันจะมี ทุกๆ1 เดือนจะมีการเปลี่ยนมือบ้านก็คือจะมีคนมาชิงบ้านเราแต่ถ้าเกิดไม่มีใครมาชิงบ้านเราเราก็ยังถือครองบ้านหลังนี้อยู่ ใช่โต๊ะสนุกเล่นได้ด้วยครับเล่นโต๊ะสนุกเล่นได้นะ เนี่ยโต๊ะสนุกเล่นได้
คำเตือน คลิปนี้อาจมีคำพูด เนื้อหาที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และวันที่ไลฟ์ของสตรีมเมอร์ดูที่ชื่อคลิป
แนะนำวิธีการนะครับ โอเค ก็ที่พาวรถก็พาวรถเหมือนปกติเลยเนี่ยพี่อ๋อแล้วก็มันมีระบบใหม่ขึ้นมาด้วยนะตอนนี้ในเมืองอ่ะแต่อันนี้คือไม่ใช่แค่ที่บ้านนะ ก็คือเปิดท้ายรถก็คือเปิดจากไอ้ตรงที่พาที่เบิกรถได้เลย มันก็จะมีที่เบิกรถ ที่พาวรถก็เสีย1,500เหมือนกับในเมืองปกติ แล้วก็มีที่เก็บรถอยู่ตรงนั้นในวงนู้น
เอาไปดูไปแล้ว
ส่วนในบ้านก็มีเตียงนอนเตียงนอนก็สมมติเลือดเรา90อย่างเงี้ย เราก็ขึ้นไปนอนบนเตียงใช่ไหมเออ ก็นอนไปเลยพอครบเต็มร้อยมันก็จะลงเตียงอะไรประมาณเนี้ยไม่มีเวลากำหนดก็คือเลือดเต็มร้อยเมื่อไหร่ ก็คือลงตอนนั้นหรือว่าเรากด E ลงเลยก็ได้ แล้วก็มีตู้ ATM มีตู้ ATM แล้วก็มีตู้แก๊งหนึ่งตู้ แล้วก็มี ส่วนอันเนี้ยจะเป็นตู้ขนย้ายจากเลเบลเก่าก็คือ เหมือนที่เลเบลเก่าเรามีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็ สามารถย้ายของจากตรงนู้นมาใส่ตู้อันนี้ได้แล้วก็เอาจากตู้เนี่ยไปใส่ตู้แก๊งได้ประมาณนี้
หลุมเหรอ
ใช้ไม่ได้ครับ
เหมือนมันเข้าบ่อยจังอะ
จะต้องมีบัตรแก๊งบัตรนี้ จะต้องมีบัตรแก๊งเนี่ย
เอาว่างหลุมนอกน่าจะไม่มีมั้ง
ต้องมีบัตรแก๊งอันนี้ ถึงจะเปิดได้คนอื่นมาเปิดไม่ได้ แล้วก็มีโต๊ะ craft ครับโต๊ะ craft ก็จะมีโต๊ะ craft อาวุธ ทั่วไปแล้วก็มีโต๊ะ craft ของทั่วไป ตรงนี้ แล้วก็ได้มี
จบกองแล้ว
ที่เปลี่ยนเสื้อผ้าส่วนที่เปลี่ยนเสื้อผ้าก็จะเป็นที่เปลี่ยนเสื้อผ้าที่แบบ
จบไปได้3 กองเอง3กองแรกอะ
เป็นเสื้อผ้าที่เรา save ไว้อะครับ
ขี้เกียจวนละ
เรา
ตามไม่ทันหรอกที่หันตก
save ชุดไหนไว้ก็คือต้องเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนอันนี้ได้ อายาบ้านแกงธรรมดานิดนึง ส่วนข้างบนก็ไม่มีอะไรครับก็เป็นแบบเหมือน ไม่มีอะไรเลยไม่มีฟังก์ชันอะไรเลยนอกจากเอาไว้ชมสวยงามธรรมดา save ได้กี่ชุด save ได้ไม่จำกัดเลยครับพี่แล้วแต่เราจะขยัน save เลย แล้วแต่เราจะขยัน save เลยแต่ว่าทุกครั้งที่แบบว่าเหมือนมีชุดอะไรลงใหม่อะไรเงี้ยเราก็ต้องไป save ใหม่นะพี่ เราก็ต้องไป save ใหม่อะไรเงี้ยถ้าชุดมันเลื่อนอะไรประมาณเนี้ยครับ ใช่ส่วนเรื่องระบบการเล่นของบ้านก็เท่าที่ฟังมาก็คือเดือนเนี้ย แจงเล่นไม่ได้ จะสามารถใช้ในการเล่นได้ก็คือเดือนหน้า หมายถึงเล่น story อะครับก็คือจะใช้ได้เดือนหน้าก็คือเดือนนี้เดือนมิถุนาก็คือเดือนกรกฎา ใช่บ้านใหญ่พอสมควรเลย ก็คือเดือนกรกฎาถึงจะใช้เล่น story ได้ แล้วก็ มันจะมี ทุกๆ1เดือนจะมีการเปลี่ยนมือบ้านก็คือจะมีคนมาชิงบ้านเรา แต่ถ้าเกิดไม่มีใครมาชิงบ้านเรา เราก็ยังถือครองบ้านหลังนี้อยู่ ใช่โต๊ะสนุกเล่นได้ด้วยครับ เล่นโต๊ะสนุกเล่นได้นะ เนี่ยโต๊ะสนุกเล่นได้เหมือนกัน ก็เล่นเหมือนกับทั่วไปเลย ก็ถือไม้อันนึง แล้วก็มากดเล่นอันนึง อ้าว กดเล่นไม่เป็นอ่ะ กดเล่นไงวะ <laughs> จะรีวิวโต๊ะสนุกวันนั้นยังเล่นอยู่เลย เอ้า เออ ช่างมันเถอะ ถือว่าผมเล่นไม่เป็นละกัน ประตูหน้าบ้านล็อกได้ครับพี่ อ๋อ แล้วก็ที่เขา spoil มาก็คือมันจะมีเกี่ยวกับเรื่องของ กิจกรรมประมาณว่า เป็นการเล่นภายในบ้านน่ะ ก็คือเหมือน เขาบอกว่าเดี๋ยวรอตอนที่ เปิดฟังก์ชันครบก่อน ก็คือเล่นได้ทั้งหมดก่อนอะไรเงี้ย เขาจะมีการเล่นบ้านก็คือจะต้องให้มีคนอยู่ที่บ้านคอยเล่นอยู่ที่บ้านด้วยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งคนอื่นสามารถเข้ามาเล่นที่บ้านเราด้วยได้เหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนอะไรเงี้ย เขาอาจจะมางัดหน้าบ้านเราเพื่อเข้ามาเล่นในบ้านเราก็ได้อะไรเงี้ย อาจจะเป็นแบบวิธีนั้นก็ได้ อันนี้ผมเดานะ แต่เขาบอกว่ามันก็จะมีวิธีเล่นอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยที่เขาจะเข้ามาเล่นในบ้านเราได้เหมือนกันอะไรเงี้ย ประมาณนี้ครับเจ นะ ประมาณนี้ครับเจว่านั้น ตอนนี้มีทั้งหมดกี่หลังครับ ตอนนี้มีทั้งหมด3หลังครับ แล้วก็ หลังจากเดือนนี้ หลังจากหมด รอบบ้านเดือนเนี้ยก็คืออีก2เดือน เห็นบอกว่าจะมีบ้านเข้ามาเพิ่มอีกประมาณ2 ถึง 4หลัง เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าแก๊งจะยังไงต่อไปอะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้ แต่ถ้าบ้านหลังไหนก็ไม่โดนชิงก็ตามนั้นเลยถือบ้านไปยาวๆเลย ตอนนี้ TS มีเงินประมูลรถไหม ขออุบไปก่อนละกันไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็อยู่ในช่วงฟาร์มกันอยู่ ประมูลรถก็ น่าจะมีหรือไม่มีไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อันนี้ลองถามอันนี้ ลองถามอันเนี่ย ไม่หลุดหรอก เฮ้ยแต่รถมีมาหลายคันเหมือนกันนะ ปล่อยกู 20M เวอร์นะ
และแก๊งพวกกูชื่อว่า Thongsuk บอสกูเดินมาอย่างเสหมาตัวไหนไม่เจอมาอยู่บอสกูไอสัตว์มีนามว่าเว